สวัสดีครับท่านผู้ชมและแฟนคลับอธิบายเอกวาลทุกท่าน วันนี้นะฮะ น้ำมัน Honda นะฮะ ตัวนี้เป็น synthetic นะฮะ ก็คือ semi synthetic นะฮะ เป็นกึ่งสังเคราะห์ ไม่ใช่ fully synthetic นะ คือ semi synthetic เนี่ยกึ่งสังเคราะห์นะฮะ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ นะ ซื้อที่ศูนย์ ตัวนี้ราคาอยู่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบ นะ คือซื้อใน Lazada Shopee อันนี้ หนึ่ง ลิตร อันนี้ ศูนย์จุดแปด นะฮะ ตัวนี้ ราคาสูสีกันนะ แต่ถ้าหา หนึ่ง ลิตรได้จะคุ้มกว่านะฮะ อันนี้หา หนึ่ง ลิตรไม่ได้ก็หา ศูนย์จุดแปด นะฮะ มาใช้ คือในราคาเนี้ย หนึ่งร้อยยี่สิบ บาทเนี่ย เราสามารถที่จะเปลี่ยนถ่ายเวฟร้อยสิบ เวฟร้อยยี่สิบห้านะฮะ ตามกิโลนะฮะ ที่เขากำหนดนะฮะ แล้วที่สำคัญคือผมเอาเป็นน้ำมันเลี้ยงโซ่เลื่อยยนต์ด้วยนะ นะฮะ คือที่หลายคนบอกทำไมไม่เอาน้ำมันเครื่องเก่า เอามากองเอากระดาษชำระวางที่กรวย แล้วก็กรองน้ำมันเครื่องเก่า ตรงนั้นก็ใช้ได้นะ แต่คุณภาพของฟิล์มน้ำมัน เข้าใจคำว่าฟิล์มน้ำมันไหม คือฟิล์มน้ำมันเครื่องเนี่ยมันเป็นสารหล่อลื่นที่อยู่ตรงกลางระหว่างเหล็กเสียดสีกับเหล็ก นึกออกนะฮะ คือเหล็กสองชิ้นเนี่ยเสียดสีกันอยู่ ถ้าเรามีน้ำมันเครื่องที่คุณภาพดีเป็นฟิล์ม เข้ามากั้นกลาง มันก็จะลื่น ลดการเสียดสีนะฮะ ประมาณนี้ นี่แหละน้ำมันเครื่องมันอยู่ที่คุณภาพ เหมือนรถยนต์ก็เหมือนกันน่ะ พอฝนตกใหม่ๆใช่ไหม แล้วพอฝนตกใหม่ๆ ถนนเนี่ยมีคราบดิน ก็คือฝนกับคราบดินน่ะทำให้ทางลื่นนะฮะ นั่นแหละคือลดการเสียดสี ฝนตกถนนลื่น รถเลยชนกัน รถเลยลื่นตกถนนนะฮะ คือมองง่ายๆว่าเนี่ย คือถ้ามันมีสารหรือว่าสิ่งที่มันอยู่ตรงกลางหรือว่าจระบี ที่มันสามารถหล่อลื่นทำให้มันลื่นไถลได้ มันก็จะเป็นคุณสมบัติตรงนั้นแหละ ลดการเสียดสีนะฮะ คุณเอาน้ำมันเครื่องเก่ามาใส่ แล้วคุณก็บอกว่า ปั๊มพัง <laughs> คือปั๊มมันเป็นปั๊มสกรูนะฮะ Stihl เอ็ม เอส หนึ่งแปดศูนย์เนี่ย ปั๊มมันเป็นปั๊มแบบสกรูเป็นปั๊มหมุนน่ะ นึกออกไหม คือมันเป็นสกรูหมุนตามรอบเครื่องอ่ะ มันไม่ใช่ปั๊มขบ คือถ้าปั๊มขบแบบเนี้ย นะเป็นเฟืองสองอันขบอ่ะ มันอยู่ในรถยนต์ นะฮะ ในมอเตอร์ไซค์ก็น่าจะน่าจะ น่าจะใช่นะ คือถ้าเขาทำได้ ดีขนาดนั้นน่ะ คือกลไกมันเล็กนิดเดียวอ่ะคุณจะเอาอะไรมา เอาอะไรมาเป็น ปั๊มขบได้ขนาดนั้นน่ะคุณจะทำเฟืองเล็กๆขึ้นมา แค่ปั๊มสกรูเนี่ยเขาทำได้ก็สุดยอดแล้ว นะฮะ <laughs> คือ คือยิ่งอุปกรณ์ยิ่งเล็กเครื่องก็ยิ่งแพง นะ คือทำให้ดีเวอร์วังอ่ะเครื่องละสองหมื่นคุณจะซื้อไหมเครื่องเลื่อยยนต์อ่ะ เออเขาก็ไม่ขายเขาก็ไม่ซื้อคือราคามันเวอร์ไป นะ เออจะเอาปั๊มขบแบบเดี๋ยวผมเอาให้ดูนะ เนี่ย ปั๊มขบแบบเนี้ย เออเห็นไหม อันนี้คือปั๊ม ปั๊มปั่นน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าสิบห้าออกจากถังอ่ะ ก็คือตัวเนี้ยมันเป็นเฟืองสองข้างขบกัน แล้วมันก็ดึงน้ำมัน มีเวคคัมนะ มันก็ดึงน้ำมันออกรอบนอก แล้วก็ขึ้นไปไปข้างบน คือตัวนี้ถ้าเขาวิจัยมาใส่เครื่อง เลื่อยยนต์อ่ะ <laughs> มันจะคุ้มไหม <laughs> คือต้นทุนเครื่องก็แพงอุปกรณ์เคลื่อนไหวก็เยอะ นะฮะ เขาก็เลยทำเป็นปั๊มสกรู แล้วมันก็ ใช้เรือน นะฮะ เนี่ย ใช้เรือนไอ้พลาสติกตัวเนี้ยนะฮะ คือเรือนพลาสติกตรงเนี้ยเขาก็ใช้รองรับเป็นเบ้าสกรู เบ้าสกรูปั๊มอ่ะ แล้วพอดีคุณเอาน้ำมันเครื่องเก่าที่มันไม่เป็นฟิล์มอ่ะมาใส่ คราวนี้ปั๊มมันพัง แล้วน้ำมันมันก็ไม่ขึ้นโซ่ หรือว่า หรือว่ามันขึ้นโซ่น้อยบาร์ไหม เพราะว่าไอ ความสะอาดของน้ำมันเครื่องเก่า หรือว่าคุณสมบัติของน้ำมันเครื่องเก่ามันไม่เป็นฟิล์ม มันร้อน มันทำให้เหล็กไปเสียดสีสกรูไปเสียดสีกับเรือน เสื้อปั๊มที่เป็น พลาสติก นะ เบ้ามันก็หลวม ปอกมันก็หลวม ปอกปั๊มอ่ะมันหลวม มันก็เลยปั๊มไม่ขึ้น บาร์ก็เลยพัง นะฮะ ประมาณนี้ <laughs> คือน้ำมันเครื่องใหม่อ่ะมันแพง เนี่ย แพงมาก แต่ถ้าคุณซื้อมา คือรับจ้างตัดไม้อ่ะมันทั้งน้ำมันเครื่องทั้งสองทีก็คือออโต้ลูปอ่ะ เออ แล้วก็ทั้งน้ำมันแก๊สโซฮอล์เก้าห้าผสมเข้าไป รายจ่ายคุณก็เยอะก็จริงอ่ะ <laughs> นะ รายจ่ายเยอะนะ แต่ผมซื้อครั้งเดียวก็คือซื้อจบครอบจักรวาล ก็คือมอเตอร์ไซค์ก็เติมได้ คันนี้ก็เปลี่ยนได้นะ เออ ถ้ายังไม่ถึงกิโลแล้วเครื่องหลวม มันออกตรง อ่า มันออกตรงไอ้แหวน หลุดเล็ดลอดไปเผาไหม้ น้ำมันเครื่องมันก็ลด ผมก็ไปเติมมอเตอร์ไซค์เวฟร้อยยี่สิบห้า ก็คือซื้อมาครั้งเดียวก็ได้ทุกคันอ่ะ ได้ทุกอย่าง แล้วคุณสมบัติมันสมบูรณ์อ่ะ ไม่ใช่คนเล่นของแพงนะ <laughs> ก็คือซื้อมาแล้วให้มันจบนะ ให้มันคุ้ม ไม่ใช่ใช้ไปใช้มาเครื่องพังผมก็ไม่เล่นนะฮะ ประมาณนี้ วันนี้แนะนำได้เท่านี้นะฮะ ถูกใจคลิปนี้ก็กดไลค์ให้ด้วยล่ะ อย่าลืมกดแชร์นะฮะ